ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่30ธันวาคมพุทธศักราช2564เลขที่ออก แต่ อ้าวดีใจกับคนถูกหวยด้วยนะครับใครถูกหวยวันนี้ดีใจด้วยนะครับ นี่คือผลการออกสลากงวดวันที่30ธันวานะครับก็ชี้ชัดแล้วครับว่า ใครถูกหวยรับประทานนะครับ ก็ดีใจด้วยนะครับสำหรับคนถูกนะครับ
สามอะไร 038 068อ่ะ
819068นะครับรางวัลที่1นะครับเลขท้าย2ตัวล่าง36นะครับเลขท้ายหน้าก็มี591 979แล้วก็3ตัวท้ายหลังก็547กับ419นะครับมา ตรวจรางวัลกันนะครับคุณผู้ชมครับ ตรวจรางวัลให้ครบถ้วนให้ถี่ถ้วนนะครับตรวจแล้วตรวจอีกนะครับเผื่อผีบังตาท่านอาจจะถูกรางวัลที่1ก็ได้นะครับโชคดีครับ
จะไปนี่ยัง